ครับ สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมมีเป็นpreview
พรีวิวมาเลยครับ
งบไตรมาส 2 ของ OSP นะครับ จริงๆ ภาพรวมธุรกิจก็เป็นไปตามแผนเดิมนะครับ แต่จะมีหนึ่งประเด็นที่ดีกว่าเราและตลาดคาดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ gross margin ใน Q2 ที่ management บอกว่าจะทำเป็น record high นะครับ เราคาดไว้น่าจะอยู่ราว
โอ้
41% นะครับ อันนี้ดีขึ้น 280 bip year on year แล้วก็บวก 70 bip Q on Q นะครับ ถ้าเรามาดูในฝั่งของ business strategy นะครับ going forward หลักๆ ตอนนี้เขาก็จะเน้นไปในการ ควบคุม cost นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเราดูใน Q1 แล้วก็ Q2 ที่เราไกด์มาเนี่ย gross margin ก็ออกมาดีเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของงบนะครับ core profit ที่ไม่รวมรายการพิเศษนะครับ เราคาดว่าจะโต 6% year on year แล้วก็ลบ 2% Q on Q นะครับกำไร core profit จะอยู่ที่ประมาณ 951 ล้านบาทนะครับ โดยมีสาเหตุหลักก็จะมาจาก gross margin ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง management ได้บอกมาว่าหลักๆ ราว 2 ใน 3 นะครับ ก็จะมาจาก operational efficiency ที่ดีขึ้นนะครับ ที่เหลือก็จะมาจากสัดส่วน product mix ของ personal care แล้วก็ export ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาวัตถุดิบที่ลดลงนะครับ ถ้าเรามาดูเป็นเรื่องยอดขายนะครับสำหรับสัดส่วนยอดขาย beverage ในประเทศเนี่ยที่คิดเป็นประมาณ 55% ของเซลล์นะครับ เราคาดว่าจะลบ 10% year on year แล้วก็บวก 8% Q on Q นะครับ เพราะ destocking ก็ได้จบไปในเดือนเมษาแล้วนะครับ แล้วเราคาดว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภากับมิถุนายนนะครับ ทาง management ก็ได้บอกมาว่าdomestic sale เนี่ยน่าจะกลับมาโต year on year ภายใน Q3 ของปีนี้นะครับ ส่วนยอดขายต่างประเทศนะครับที่คิดเป็นประมาณ 25-30% ของเซลล์ อันนี้ก็จะสลับทางกันกับในประเทศนะครับ คือเราคาดว่าจะโต year on year ประมาณ 9% แต่จะ drop Q on Q ประมาณ 11% นะครับ อันนี้ก็ตาม seasonality นะครับ ส่วนสัดส่วน personal care นะครับ ยอดขาย personal care ที่อยู่ประมาณ 10% ของเซลล์เนี่ย เราคาดว่าจะเติบโตดีนะครับ 10% year on year แล้วก็จะเริ่มเข้า high season ยอดขายในsecond half ของปีนี้นะครับ ในส่วนของ market share ที่มักจะมีผลต่อราคาหุ้นนะครับ management ก็ได้บอกมาว่ายังค่อนข้างทรงตัวได้นะครับใน Q2 ทั้งที่ไม่ได้ทำโปรโมชั่นเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวใน Q3 เนี่ยเขาจะมีออกเป็นโปรของขวด 12 บาทนะครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยให้ market share เพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับ ทาง management ปีนี้ก็คาดว่า market share จะโตประมาณ 2-3 percentage point นะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วยกับ marketing expense ที่เพิ่มขึ้นนะครับ Overall เราได้มีการปรับ forecast นะครับ ปี 25 26 27 ขึ้น 19% 13% แล้วก็ 14% นะครับ หลักๆ ก็จะ reflect gross margin ที่ดีกว่าเราคาดนะครับ Overall เราก็ยังชอบ OSP ด้วย 3 ประเด็นหลักนะครับ 1 คือสินค้าที่เป็น consumer staple นะครับซึ่งจะโดนกระทบน้อยกว่าสินค้าอื่นๆในยามที่เศรษฐกิจมันชะลอนะครับประเด็นที่ 2 คือฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะครับตอนนี้ Net Debt to Equity ก็ติดลบนะครับแล้วก็ประเด็นที่ 3 คือ Dividend Yield ที่ 7% นะครับซึ่งก็จะพอ limit downside ได้ครับพี่บอม
ดีนถามนิดนึงครับในกรณีนี้คือ ตัวประเด็นสำคัญของ meeting เมื่อวานที่ message ที่เราได้มาเลยคือตัว margin นะครับซึ่งสมมุติว่าเรามอง2มุมมุมหนึ่งคือตัวที่เป็น
ใช่ครับพี่
cost กับอีกตัวหนึ่งคือความเรื่องของการแข่งขันอาจจะรุนแรงลดลงแล้วเนี่ย ดีนให้ความสำคัญกับประเด็นไหนมากกว่ากันครับ
คือ going forward เนี่ยทาง management ก็เน้นเรื่อง cost management นะครับว่าการควบคุม
อืม
cost เนี่ยจะเป็นกลยุทธ์หลักของ OSP going forward นะครับอันนี้ ถ้าเรามาดูเป็น margin outlook ของ second half เนี่ยยังไงผมว่ามันก็จะยังโต year on year นะครับจากฐานปีที่แล้วที่ค่อนข้างต่ำแต่ว่า Q on Q เนี่ยก็อาจจะ drop นิดนึงจาก Q2 ที่ peak มานะครับหลักๆก็จะมาจากสัดส่วน COMV ที่น้อยลงนะครับแต่ว่า overall เนี่ยยังไงผมว่า gross margin ปีนี้ก็จะดีกว่าปีที่แล้วเยอะพอสมควรเลยครับ
ครับโอเคถามนิดนึงครับแต่ว่าก็ดูเหมือนกับเมื่อวานนี้หุ้นก็เหมือนตอบรับในเชิงบวกทั้งคู่เนาะนะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้
ครับ
cover ในฝั่งของตัวคาราบาวนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนกับบวกขึ้นมาทั้งคู่เนี่ยอันนี้มัน imply ยังไงมัน imply ว่าหรือ third party อีกบริษัทหนึ่ง market share อาจจะไม่ได้สองกลายเป็น2บริษัทนี้ขึ้นทั้งคู่หรอหรือว่าเอ้ยอีกคนนึงโดนหรือคิดยังไง
อืมครับจริงๆเรื่อง Market Share อันนี้เราก็คือทาง Management ก็ได้บอกมาว่า Market Share เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เป็น leading indicator ได้นะครับพี่เพราะ
โอเค
ในเชิงของข้อมูล Market Share เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะใน Channel ของ Traditional Trade ที่เหมือนเขายัง เหมือนต้องไปสุ่มอะครับพี่เขาไม่ได้เหมือนNielsen ในฝั่งของModern Trade ที่เขาใช้สแกนเนอร์นะครับคือในตัวเลข
อืม
Market Share เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้บ่งบอกถึง Market size หรือ market positioning ของแต่ละ player อะครับพี่บอม
โอเคได้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามใน paper ได้นะครับวันนี้นะเรามีการออกบทวิเคราะห์นะครับแนะนำซื้อราคาเหมาะสม20 บาทนะครับวันนี้ขอบคุณทางดีนมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ